สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสิ้นปีแล้วนะคะ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนเลยนะคะ ปีหน้านะคะ ที่สำคัญนะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะขอขอบคุณด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ หรือว่าตัว YouTube ก็ตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะ เราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆดีๆนะคะ ในปีหน้านะคะ แล้วก็อาจจะมีคอร์สใหม่เพิ่มขึ้นมา หรือว่าอาจจะเป็นโปรแกรมอื่นเพิ่มขึ้นมานะคะ ที่จะมาสอนกันนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก channel ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ กลับมากันที่วันนี้นะคะ คลิปของเรานะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กันด้วยการหาค่านะคะของเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ ในแต่ละ ไอ ดี ที่สถานะยังเป็น Active อยู่นั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีตัวของ ไอ ดี นะคะ แล้วก็เวอร์ชัน โดยที่ตัวเวอร์ชันนั้นจะต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เงื่อนไขว่า Status จะต้อง Active ด้วย ยกยกตัวอย่างนะคะ ก็คือ เอ หนึ่ง นะคะ มี สี่ เวอร์ชันด้วยกันนะคะ แต่ตัว Active นะคะ ก็คือตัวเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ย ค่าที่เขาต้องการได้นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนในตารางนี้นะคะ ก็คือตัวที่ยัง Active เวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ค่าของเขานะคะ ในตัวของเวอร์ชันล่าสุดด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าค่ะว่าทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็เริ่มต้นนะคะ เรา new measure ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ measure ตัวนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องการหาก็คือหาเวอร์ชันล่าสุดก่อน โดยที่ status เนี่ยต้อง active ด้วยนะคะ เราก็มาใส่เป็นเอ่อตัวของ measure นะคะ max version ที่ยัง active นะคะ เราก็ใส่ตัว calculate นะคะ จะบอกว่าตัวของสูตร DAX ต่างๆนะคะ ที่มาแชร์ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้แบบนี้ตายตัวเป๊ะๆนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้สูตรอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีข้อคิดเห็นหรือว่ามีสูตรที่ดีกว่านะคะ ก็สามารถเสนอแนะกันเข้ามาได้นะคะ ก่อนอื่นเราใช้เป็น calculate แล้วก็ตามด้วย max นะคะ เพื่อจะหาเวอร์ชันกันก่อนนะคะ เวอร์ชันล่าสุด โดยที่ status ยังเป็น active นั่นคือเราต้องฟิลเตอร์ว่าตัวของ status นะคะ ใน table นี้นะคะ ต้องเท่ากับ active เท่านั้นนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราใช้สูตรนี้นะคะ เมื่อเรากด enter นะคะ เราก็จะได้ตัวของ max version ขึ้นมานะคะ เรามาตรวจสอบดูว่ามันถูกหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นจากตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาตัว measure ตัวนี้มาใส่นะคะ โอเค จะเห็นว่าถูกต้องนะคะ ก็คือล่าสุดที่ status เป็น active ก็คืออเป็นหนึ่งหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ new measure ขึ้นมาใหม่ได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะมาหาค่าถัดไปนะคะ ก็คือค่าของ value นั่นเองนะคะ measure value นะคะ ที่เวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ยังเป็น active อยู่นะคะ เราก็มาใส่เป็นตัว variable นะคะ ตัวแรกก็ใช้เป็น variable อ่าเป็น variable y ละกัน เท่ากับนะคะ ก็คือตัวเวอร์ชันล่าสุดที่ status เป็น active ใช่ไหมคะ แล้วก็หาเป็น max อ่า ใช้สูตรเดิมก็ได้นะคะ calculate นะคะ ตัวของ expression ที่เราใช้นะคะ ก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ใช้ max นะคะ ตัวของเวอร์ชันที่ filter ตัว status เท่ากับ active นะคะ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะคะ ค่าที่ได้มามันก็คือจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่ฟิลเตอร์ตัวนี้มันก็จะได้สี่ได้สองอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด alternate enter เพื่อลงมาบรรทัดถัดมานะคะ เราก็จะทำการ return ค่านะคะ ถ้าเราใช้ variable ต้องจำไว้เลยว่าเราจะต้อง return ค่าเสมอนะคะ return ค่าเป็นอะไรนะคะ เราก็เป็น calculate เหมือนเดิม เราก็คือคำนวณนะคะ expression ของเรานะคะ เราก็คือต้องการ sum ถามว่าทำไมเราถึง sum value ทำไมเราไม่ใช้ max ไปนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ หรือว่า context ของตัวนี้ หรือว่า requirement ที่ต้องการ ในกรณีนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เอ หนึ่ง นะคะ เวอร์ชันหนึ่ง มีอีกหนึ่งบรรทัดเนี่ย เราก็ต้องการที่จะ sum ข้อมูลนะคะ แต่ถ้าบาง transaction ที่มีนะคะ เขาบอกว่า โอเค มีแค่บรรทัดเดียว อยากจะใช้ max ก็ทำได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วฟิลเตอร์ต่อมานะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเวอร์ชันนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะต้องเท่ากับตัวแปร y นะคะ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราใส่แค่นี้นะคะ ลองดูผลลัพธ์กันก่อนนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ เมื่อเราใส่ไปปุ๊บ เราก็เอามาใส่นี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะเห็นว่า บี สอง ไม่ถูกต้องนะคะ บี สอง ก็คือการ sum ทั้ง active แล้วก็ non active นะคะ เนื่องจากว่าเรา sum แต่เราไม่ได้ใส่เงื่อนไขนะคะ เราบอกว่าโอเคเวอร์ชันของเรานะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เราบอกว่าเอ่อตัวเวอร์ชันของเราเนี่ยเท่ากับ y ตัวนี้นะคะ เท่ากับหนึ่งก็จริงนะคะ แต่ว่าอ่าหนึ่งเนี่ยมีสองตัว มีอันนึงเป็น active แล้วก็อีกอันนึงเป็น non active นะคะ ถ้าจะให้ถูกต้องจริงเราก็ใส่ and เพิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแทนของคำว่าและนะคะ ก็คือ and นั่นเองนะคะ ตัว status นะคะ เท่ากับ active เรียบร้อยนะคะ ข้อมูลก็จะถูกต้องอย่างที่เราต้องการนะคะ ก็คือเวอร์ชันหนึ่ง ตัวที่ Active อย่างเดียวก็คือ สามสิบ นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ อีกครั้งสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ หวังว่าปีหน้าจะยังได้รับการ support จากทุกคนอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ